สวัสดีครับ ถ้าตอนนี้ใจคุณกำลังวิ่ง วิ่งตามความคิด วิ่งตามความกังวล วิ่งตามเรื่องคนอื่น จนเหนื่อยทั้งที่ร่างกายยังไม่ได้ไปไหน ผมอยากให้คุณลองหยุดแค่ไม่กี่นาที แล้วฟังให้จบ เพราะสิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดมาก คือลมหายใจ เป็นทางลัดกลับมาหาตัวเอง เป็นที่พึ่งของใจในวันที่โลกไม่แน่นอน วันนี้ผมจะพาคุณฟัง เคล็ดลับมีสติอยู่กับลมหายใจ ยี่สิบ ข้อ ไล่จากพื้นฐานที่ทำตามได้ทันที ไปจนถึงระดับลึกที่ช่วยให้ใจเบานิ่งและเห็นความจริง ฟังจบคุณจะทำได้เลย ไม่ต้องรอสงบ ไม่ต้องรอว่าง แค่หายใจก็เริ่มได้ ข้อที่หนึ่ง สติอยู่กับลมหายใจคืออะไร คนถามว่า พระองค์ คำว่ามีสติอยู่กับลมหายใจหมายถึงอะไร พระพุทธเจ้าตรัสในสาระว่า คือการรู้ชัดว่ากำลังหายใจอยู่ หายใจเข้ารู้ว่าเข้า หายใจออกรู้ว่าออก ไม่ต้องบังคับให้ยาว ไม่ต้องบังคับให้สั้น แค่รู้ตามจริง นี่คือสติปัฏฐานในกาย เป็นการตั้งจิตไว้ในปัจจุบัน เพื่อไม่ให้ใจไหลไปอดีตหรืออนาคต ข้อที่สอง ทำไมลมหายใจถึงช่วยเราได้ คนถามว่า ทำไมท่านถึงให้จับที่ลมหายใจ พระองค์ชี้ว่า ลมหายใจอยู่กับเราตลอด เป็นของฉันที่เกิดในปัจจุบัน และเป็นสะพานเชื่อมกายกับใจ เมื่อใจฟุ้ง กลับมาที่ลม เมื่อใจหนัก กลับมาที่ลม เมื่อใจกลัว กลับมาที่ลม ลมไม่ได้แก้ปัญหานอกตัวทันที แต่ลมทำให้เราไม่ทำพลาดเพราะใจแตก ข้อที่สาม เริ่มฝึกอย่างไรให้ถูกตั้งแต่ครั้งแรก คนถามว่า เริ่มยังไงให้ไม่หลงทาง พระองค์สอนให้เริ่มง่ายที่สุด นั่งหรือยืนหรือเดินก็ได้ รู้ตำแหน่งลมชัดๆสักหนึ่งจุด ปลายจมูก หรือหน้าอก หรือท้อง แล้วตามรู้ไปเรื่อยๆ เข้ารู้ ออกรู้ ถ้าหลงไปคิดไม่ต้องดุ แค่รู้ว่าหลงแล้วกลับมาลม นี่คือถูกทาง ข้อที่สี่ ต้องกำหนดคำว่าพุทโธไหม คนถามว่าต้องภาวนาคำบริกรรมด้วยหรือไม่ พระองค์ชี้ว่า แก่นคือสติ คำบริกรรมเป็นเครื่องช่วย ถ้าใช้แล้วจิตตั้งมั่นก็ใช้ได้ พุทตอนเข้า โธตอนออก แต่ถ้าใช้แล้วเครียดก็วางคำ กลับมารู้ลมเฉยๆ เพราะเป้าหมายไม่ใช่คำ เป้าหมายคือความรู้ตัว ข้อที่ห้า ทำไมยิ่งนั่งยิ่งฟุ้ง คนถามว่า พอจะสงบความคิดกลับเยอะกว่าเดิม พระองค์ชี้ว่าไม่ใช่คิดมากเกิน แต่คุณเริ่มเห็นมากขึ้น เหมือนห้องมืด พอเปิดไฟก็เห็นฝุ่น อย่าหงุดหงิด หน้าที่คือรู้ คิดรู้ว่าคิด ฟุ้งรู้ว่าฟุ้ง แล้วกลับมาลม ไม่ต้องชนะความคิด แค่ไม่ตามมันไป ข้อที่หก ถ้าหายใจแล้วอึดอัด แน่นหน้าอก ต้องทำยังไง คนถามว่า พอจับลมแล้วแน่น พระองค์สอนให้ผ่อน อย่าคุมลม อย่าบีบให้ดี แค่รู้ลมธรรมชาติ ถ้าแน่นมาก ให้รู้ที่จุดกว้างขึ้น เช่นรู้ทั้งหน้าอก ทั้งท้อง หรือรู้ทั้งร่างกายขณะหายใจ ให้ใจเหมือนคนดู ไม่ใช่คนบังคับ ข้อที่เจ็ด ลมหายใจยาวสั้นสำคัญไหม คนถามว่า ต้องหายใจยาวถึงจะดีไหม พระองค์ตรัสว่า ให้รู้ว่ายาวเมื่อยาว รู้ว่าสั้นเมื่อสั้น ยาวก็รู้ สั้นก็รู้ เพราะสิ่งที่ฝึกคือความรู้ตัว ไม่ใช่ความยาวของลม รู้ยาวรู้สั้นได้ ใจจะค่อยๆละเอียดขึ้นเอง ข้อที่แปด จะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังมีสติจริง คนถามว่า ฉันกลัวหลงคิด แล้วนึกว่ามีสติ พระองค์ชี้ว่า มีสติคือรู้ทัน คุณรู้ว่าลมหายใจเข้าอยู่ รู้ว่าลมหายใจออกอยู่ รู้ว่าหลงไปแล้ว และกลับมาได้ แค่กลับมาได้ นั่นคือสติทำงานแล้ว ไม่ต้องสมบูรณ์ ขอให้รู้ทันบ่อยขึ้น นั่นคือความก้าวหน้า ข้อที่เก้า ถ้านั่งแล้วง่วงมากทำไงดี คนถามว่า หลับคาที่เลย พระองค์สอนให้รู้ว่าง่วงตรงๆ แล้วเปลี่ยนเหตุ ลืมตากว้างขึ้น หายใจให้ลึกขึ้นเล็กน้อย ขยับท่าทาง หรือเปลี่ยนเป็นเดินจงกรม การอยู่กับลมหายใจไม่ใช่นั่งทน แต่คือทำให้จิตตื่นรู้ พร้อมดูความจริง ข้อที่สิบ ลมหายใจช่วยดับโกรธได้ยังไง คนถามว่า โกรธแรงมากจะทันไหม พระองค์ชี้ว่า โกรธอยู่ได้ด้วยเชื้อ เชื้อคือคำพูดในหัวและการตอบโต้ พอกลับมาลม คุณหยุดเติมเชื้อ ให้หายใจเข้าลึกหนึ่งครั้ง ออกยาวหนึ่งครั้ง แล้วรู้ว่าโกรธ แค่รู้โดยไม่ส่งต่อ โกรธจะไม่เผาคุณเท่าเดิม และคุณจะไม่สร้างกรรมด้วยคำพูด ข้อที่สิบเอ็ด ลมหายใจช่วยเรื่องกังวลได้จริงไหม คนถามว่า กังวลจนมือสั่น พระองค์ชี้ว่า ความกังวลคือใจอยู่อนาคต ลมหายใจคือปัจจุบัน พอคุณกลับมาลม ใจกลับมาที่สิ่งจริง หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ แล้วถามใจว่า ตอนนี้มีอะไรที่ต้องทำจริงๆ ทำทีละอย่าง ความกังวลจะค่อยๆคลาย เพราะไม่ถูกเลี้ยงด้วยจินตนาการ ข้อที่สิบสอง ถ้าหายใจแล้วจิตสงบ นั่นคือจบแล้วไหม คนถามว่า สงบแล้วพอไหม พระองค์ชี้ว่า สงบเป็นฐาน แต่เป้าหมายคือปัญญา เมื่อจิตตั้งมั่น ให้เห็นว่าลมหายใจก็เกิดดับ ความสงบก็เกิดดับ ความคิดก็เกิดดับ เห็นความไม่เที่ยงชัดๆ ใจจะเริ่มวาง ไม่หลงติดสุขของความสงบ นี่คือทางที่ลึกขึ้น ข้อที่สิบสาม ลมหายใจเกี่ยวกับการปล่อยวางยังไง คนถามว่า หายใจแล้วจะวางได้จริงเหรอ พระองค์ชี้ว่า เมื่อสติอยู่กับลม ใจเห็นว่าอารมณ์มาแล้วไป เหมือนคลื่นผ่านฝั่ง ถ้าคุณไม่วิ่งลงไปจับคลื่น คลื่นก็ผ่านไปเอง การวางไม่ใช่การผลัก แต่คือไม่จับ ลมหายใจคือที่อยู่ของใจ พอใจมีที่อยู่ ก็ไม่ต้องเกาะอารมณ์ ข้อที่สิบสี่ ถ้าใจหลุดตลอด ถือว่าฝึกล้มเหลวไหม คนถามว่า หลุดทุกสิบวินาทีเลย พระองค์ตรัสว่า ไม่ล้มเหลว เพราะหน้าที่คือกลับมา กลับมาหนึ่งครั้งคือฝึกหนึ่งครั้ง หลุดสิบครั้ง กลับมาสิบครั้ง นั่นคือความเพียร อย่าหวังไม่หลุด ให้หวังรู้เร็วขึ้น วันหนึ่งคุณจะหลุดน้อยลงเอง ข้อที่สิบห้า ฝึกนานแค่ไหนถึงเห็นผล คนถามว่า ต้องกี่วันถึงดีขึ้น พระองค์สอนหลักเหตุปัจจัย ทำเหตุถูก ผลค่อยมา บางคนเห็นผลทันทีในรูปของใจเบาขึ้น บางคนเห็นผลในรูปของโกรธสั้นลง กังวลน้อยลง นอนง่ายขึ้น อย่าจ้องผล ให้ทำเหตุ วันละไม่กี่นาที แต่ทำสม่ำเสมอ ดีกว่านานมาก แต่ทำครั้งเดียว ข้อที่สิบหก อยู่กับลมหายใจในชีวิตประจำวันทำยังไง คนถามว่า ต้องนั่งหลับตาอย่างเดียวเหรอ พระองค์สอนว่าทำได้ทุกท่า เดินไปหายใจไป ล้างจานก็รู้ลม ขับลมก็รู้ลมแบบพอดีพอดี ไม่เพ่ง ก่อนพูดหนึ่งประโยค หายใจออกหนึ่งครั้ง นี่คือการเอาธรรมะเข้าชีวิตจริง และนี่แหละที่ช่วยท่านได้มากที่สุด ข้อที่สิบเจ็ด ลมหายใจช่วยให้ตัดสินใจดีขึ้นได้ยังไง คนถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับการตัดสินใจ พระองค์ชี้ว่าคนตัดสินใจพลาด เพราะใจถูกราคะ โทสะ โมหะลากไป พอมีลมหายใจเป็นฐาน คุณมีช่องว่างก่อนตอบสนอง ช่องว่างนั้นทำให้คุณเลือกได้ จะพูดหรือจะเงียบ จะทำหรือจะรอ แค่หายใจหนึ่งครั้งก่อนตัดสิน ผลลัพธ์เปลี่ยนทั้งเรื่องได้จริง ข้อที่สิบแปด ลมหายใจนำไปสู่การเห็นธรรมได้ยังไง คนถามว่า แค่ลมจะพาไปถึงธรรมลึกๆได้จริงเหรอ พระองค์ตรัสว่า อานาปานสติทำให้สติสมบูรณ์ สติสมบูรณ์ทำให้โพชฌงค์สมบูรณ์ โพชฌงค์สมบูรณ์นำไปสู่วิชชาและวิมุตติ แปลแบบง่ายคือ ลมหายใจเป็นประตูให้จิตตั้งมั่น แล้วจิตตั้งมั่นทำให้เห็นความจริงของกายใจ เห็นแล้ววาง วางแล้วพ้นทุกข์ ข้อที่สิบเก้า ขณะหายใจควรดูอะไรให้ลึกขึ้น คนถามว่า ถ้าจะฝึกให้ลึกต้องดูอะไร พระองค์ชี้ให้รู้ทั้งกายขณะหายใจ รู้กายทั้งปวง แล้วทำกายสังขารให้สงบ รู้สึกทั้งตัว ขณะลมเข้าออก แล้วปล่อยให้ร่างกายผ่อน เมื่อกายผ่อน ใจจะผ่อน เมื่อใจผ่อน สติจะละเอียด และปัญญาจะเริ่มทำงานเอง ข้อที่ยี่สิบ เคล็ดลับสุดท้ายทำตามนี้ช่วยท่านได้จริง คนถามว่า ถ้าจะให้จำหนึ่งสูตรคืออะไร พระองค์ชี้ว่าให้ทำเป็นสามขั้น หนึ่ง รู้ลม สอง รู้ใจ สาม วาง รู้ลมเข้าออกตามจริง รู้ใจว่าโลภ โกรธ ฟุ้ง หรือสงบ แล้ววางการตามอารมณ์ ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องจับ ไม่ต้องด่า แค่รู้แล้วอยู่กับลมต่อ นี่คือสูตรสั้นๆ แต่ใช้ได้ทั้งชีวิต ผลสรุปทั้ง ยี่สิบ ข้อให้คุณเก็บไว้ครับ หนึ่ง สติรู้กับลม คือรู้เข้าออกตามจริง ไม่บังคับ สอง ลมเป็นสะพานหายใจ และอยู่กับเราตลอด สาม เริ่มด้วยจุดลมหนึ่งจุด หลงแล้วกลับมา สี่ คำบริกรรมใช้ได้ถ้าช่วย หรือไม่ใช้ก็ได้ถ้าเครียด ห้า ฟุ้งไม่ใช่แย่ แต่คือเริ่มเห็นแล้วกลับมาลม หก อึดอัดให้ผ่อน ไม่คุมลม รู้กว้างขึ้น เจ็ด ยาวสั้นไม่สำคัญ สำคัญที่รู้ตามจริง แปด สติคือรู้ทัน และกลับมาได้ นั่นคือสำเร็จทีละนิด เก้า ง่วงให้รู้ แล้วเปลี่ยนเหตุ เดินหรือปรับท่า สิบ ลมช่วยดับโกรธ ด้วยการหยุดเติมเชื้อหนึ่งลมหายใจ สิบเอ็ด ลมช่วยกังวล เพราะดึงใจกลับปัจจุบัน สิบสอง สงบเป็นฐาน แล้วใช้เกิดดับเพื่อเกิดปัญญา สิบสาม ลมช่วยวาง เพราะใจมีที่อยู่ ไม่ต้องเกาะอารมณ์ สิบสี่ หลุดไม่ใช่แพ้ กลับมาคือฝึก สิบห้า เห็นผลเมื่อทำเหตุสม่ำเสมอ ไม่จองผล สิบหก ใช้ลมในชีวิตจริงได้ทุกท่า โดยไม่เพ่ง สิบเจ็ด หายใจหนึ่งครั้งก่อนตัดสินใจ ช่วยลดกรรมจากอารมณ์ สิบแปด อานาปานสติพาไปสู่สติเต็ม โพชฌงค์เต็ม และความหลุดพ้น สิบเก้า รู้ทั้งกายขณะหายใจ แล้วผ่อนกายสังขารให้สงบ ยี่สิบ สูตรช่วยท่านได้คือรู้ลม รู้ใจ แล้ววางการตามอารมณ์ บทปิดคลิปครับ ถ้าคืนนี้คุณไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เริ่มที่ลมหายใจ เพราะลมหายใจไม่เคยทอดทิ้งคุณ มันอยู่กับคุณมาตลอด ตั้งแต่วันแรกของชีวิต จนถึงวินาทีนี้ หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ พร้อมบอกใจเบาๆว่า ฉันกลับมาแล้ว กลับมาอยู่กับตัวเอง พอคุณกลับมาได้หนึ่งครั้ง คุณจะกลับมาได้อีกครั้ง และเมื่อคุณกลับมาได้บ่อยขึ้น ความทุกข์จะมีที่ยืนในใจคุณน้อยลงเอง หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ